อ่ะมาคุยกัน เขามาอยู่ในบ้านแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ แต่ว่ารู้สึกว่าคือตัวเองไม่ค่อยมีสมาธิเหมือนแบบ
เช่น
เช่นแบบ เวลาซ้อมชอบหลุดหัวเราะอะไรเงี้ย
เออทำไมอยากรู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเวลาแบบได้ทำอะไร มันจะเป็นเราจะ กั้นหัวเราะไม่ค่อยได้
ทำไมไม่ถึงหัวเราะมันทำไมไม่ถึงอยากหัวเราะ
มันแบบครูให้ warm เงี้ยมอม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 แล้วแบบเริ่มมอมมอมมอมไปเรื่อยๆมอมไปมอมไปเรื่อยๆมันจะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนแบบเองมันก็จะหัวเราะ แต่ถ้าจริงจังมันก็จริงจังได้ครับ
แล้วทำยังไงมันถึงจะจริงจังได้อะ
อืมก็ไม่แน่ใจแบบแบบถ้าเราจะเอาจริงจังมันก็ต้องแบบจริงจังไปเลยอย่างเงี้ยครับเกิดก็เหมือนแบบ จะเป็นคนแบบไม่อยากให้บรรยากาศมันตึงเครียดกับตัวเองเงี้ยครับ
ไม่ใช่ มันไม่เครียดหรอกกับตัวเองแต่หมายความว่าเสียงหัวเราะของแม็กอะบางทีแบบว่านึกออกไหมมันไปสั่นประสาทของของผู้ที่ร่วม
ใช่ครับ
ร่วมชั้นด้วยมันทำให้เขาเสียสมาธิไปด้วยเพราะฉะนั้นแม็กต้องรู้ว่าแม็กจะต้องเอ่อซีเรียสกับกับสิ่งที่กำลังทำเพราะว่าเราเรียนกันอยู่ทั้งคลาส
ใช่ครับ ครับ ใช่แบบบางทีแบบก็ไม่ได้อยากแบบจะเล่นเงี้ยบางทีแบบมันหลุดหัวเราะมาเองเงี้ยครับ
ทำยังไงดีล่ะต้อง
ต้องครูเอ๋แนะนำให้นั่งสมาธิดู
พุทโธอยู่ตลอดเวลาลองดูซิว่า ถ้าสมมุติว่าแม็กพุทโธซ้ำๆกัน แล้วไม่หัวเราะเลยถือว่ามีสมาธิดีขึ้นแต่ยังถ้ายังพุทโธหรือยังหัวเราะอีกอ่ะ
ครับ
ก็ไม่นั่นแล้วแล้วก็มีมีอีกอันหนึ่ง เออเขาเรียกว่า ปฏิบัติคือให้รู้สติอยู่ตลอดเวลาเช่น
ครับ
เคยไปเคยไปวัดไหมเคยทำไหม เช่น ยกหนอจับหนอ
อันนี้ไม่เคยครับ
อันนี้อาจจะยากเกินไปแต่ถือว่ามันเป็นการรู้สติอยู่กับปัจจุบันว่าตอนนี้เราทำอะไรเช่นร้อง
ครับ ครับ ครับ
ร้องคือร้องซ้อมคือซ้อม เพื่อทำให้สติมันไม่หลุดลอยจนไปหัวเราะ
ครับ
ตลอดเวลาเพราะเสียงหัวเราะเนี่ยมันทำให้คนอื่นหัวเราะต่อพอคนอื่นหัวเราะต่อปั๊บเนี่ยทั้งชั้นมันก็จะล่มมันก็จะเรียน
แต่ผมก็สังเกตตัวเองมันจะเป็นแบบประมาณว่า ถ้าแบบเขาปล่อยให้เราทำเงี้ยครับเหมือนแบบเราถูกจดจ้องมันถึงเกิดอาการเริ่มเขินเริ่มมาก็จะแบบเหมือนแบบร้องไปมันกดดันกับคนที่เขามองแต่ว่าถ้าร้องรวมๆกันก็จะไม่ค่อยมีไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นไร แต่ไม่ได้นะถึงคนเดียวก็ก็จะต้องไม่นั่นอ่ะแล้วทีนี้มาเล่าให้ฟังเห็นบอกว่าครอบครัวทุกข์ยาก
ครับ ครับ ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดทุกได้แต่แบบประมาณว่าก็คือแม่ก็หาคนเดียวเพราะตั้งแต่เลิกกับพ่อก็แบบ
ไม่มาก อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มารวมหมดทั้งบ้านทั้งรถใช่ครับก็คือแม่ก็โดนยึดรถไปแล้ว
ที่แม่ อืม
แล้วคราวนี้ก็เคย
คือหมายถึงว่าเคยมีรถใช้
ใช่แล้วก็ออกใหม่แต่ว่าเป็นชื่อเป็นชื่อผมก็ไม่ไหวเหมือนเดิมก็ปล่อยเขายึดเหมือนเดิมก็เนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีรถใช้
อืม อืมแล้วแม็กมีพี่น้องกี่คน
มีสามคนครับ
สามคนแม็กคนคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่สองครับ
คนที่สองแล้วคนโตเป็น
คนโตก็ทำงานแล้วครับเป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงแล้วแล้วน้องแม็กอะ
น้องก็อยู่กับแม่น้องยังเรียนอยู่
เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ครับผู้หญิงครับ
แม็กเป็นผู้ชายคนเดียว
ครับ
ซึ่งแม็กก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองก็อยากเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยแม่หาหาเงินด้วย
ใช่ครับเหมือนแบบมัน มันต้องโตมันต้องโตเพราะว่าแต่ตอนนั้นก็คือจำได้เลย feel ที่แม่โทรมาตอนนั้นแบบเหมือนจะเลิกกับพ่อแล้วเงี้ยเหมือนตอนนั้นรู้สึกว่า
อืม
มันไม่มีผู้ชายเลยในบ้านเราก็เหมือนแบบเออต้องโตแล้วเนี่ยจากที่แบบ
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็น่ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแต่ว่าคือตอนนั้นก็ยังเราก็เรียนทำงานของเรา แต่ว่าตอนนั้นมันแบบทำแบบทำเอาสนุกเนี่ยครับ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะได้เงินได้อะไรเงี้ยแบบเอาสนุกตอนนั้นมัน feel แบบ เพราะว่าเงินแม่ก็ให้หมายถึงว่าใช่ให้ใช้อยู่
ให้ใช้
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขอเยอะเงี้ยครับ แต่ว่าก็เขาก็ยังให้อยู่ตลอดตลอดเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขอเขา
คือหลังจากที่รู้ว่าต้องเลิกกันแล้วเพราะต้อง
ครับ ใช่ครับตอนแรกคิดว่าคงทะเลาะกันอย่างเงี้ยแต่แบบพอไปมามันเริ่มจริงจังแบบ
อืม
เอ้ยจริงเหรอเนี่ยแล้วกลายเป็นแบบแม่ก็โทรมาหาทุกวันช่วงนั้นแบบเหมือนแบบคน hurt นะครับ
อืม
แม่อยู่อยู่อยู่แบบอยู่เฉยๆไม่ได้แม่ก็ต้องออกไปซื้อนู่นซื้อนี่แบบ
อืม
คือมันมีเงินก้อนที่ควรจะแบบเก็บไว้แม่ก็เอาไปใช้ใช้จนหมด
ใช้ไปหมด
จนไม่มันไม่มีเงินอนาคตมันไม่มันเลยล่มไปทุกอย่างครับ
อืม
ก็โดนคือติดเครดิตบูโรโดนนี่นั่นนี่กู้อะไรไม่ได้ มันก็แบบกลายเป็นเสียมันล่มไปหมดทุกอย่าง
อืม แล้วตอนนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆฟื้นคืนยัง
ตอนนี้ ยังเลยครับยังเพราะว่าแม่ไม่สามารถกู้ได้
ยัง อืม
แม่ต้องแบบมันต้องมีเงินก้อนก้อนใหญ่ๆที่แบบต้องแล้วแบบในสภาวะที่แบบครอบครัวเป็นเนี่ยไปหยิบยืมใครเขามันก็แบบเขาก็มองว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่แบบคุณจะคืนเราได้อะไรเงี้ยแต่มองว่าพอผมได้มาอยู่ตรงเนี้ยมันแบบเฮ้ยมันหาได้อย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้าเรามองถ้าเราตั้งใจเนี่ยเรา
อืม
อันนี้คิดเล่นๆสมมุติเราได้สักหนึ่งในสามเนี่ยมันต้องมีเงินก้อนที่แบบ
หมายถึงว่าได้ตำแหน่งในนี้ใช่ไหมหนึ่งในสาม
ครับใช่แล้วเราก็จะมีเงินก้อนแล้วแบบคือเงินก้อนเนี่ยมันสามารถทำให้แม่ไปโปะตรงนู้นแล้วกู้ได้พอกู้ได้แม่ก็จะดูแลตัวเองได้เงี้ยหมายถึงว่า มันสามารถกู้แล้วแบบ เคลียร์ทุกอย่างได้แต่ตอนนี้มันติดที่ว่าแม่เป็นครูครับแต่ว่ากู้ไม่ได้มันมันมันเลยแบบเป็นแบบอะไรที่แบบ
อืม
มันอึดอัด
เป็นข้าราชการนะป่ะ
ครับใช่ครับ
เพราะเป็นข้าราชการมันก็เลยมีมีมีอะไรที่จำกัดในการที่ต้องที่จะต้องกู้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นแม็กก็เลยคิดว่าถ้าเกิดแม็กเข้ามาอยู่ใน Academy Fantasia เนี่ย
ใช่ครับ
แม็กจะต้องพยายามทำให้มันอยู่ติดหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสาม
ใช่ ครับ ครับคือก้อนแม่บอกว่าเคยเคยถามแม่ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ตอนนั้นที่แบบยังไม่ได้เป็นอย่างนี้พวกเนี้ยครับแบบแม่บอกว่า สามสี่แสนอย่างเงี้ยแม่ก็คิดในใจตอนนั้นว่าแบบแอบไปยืมใครให้ด้วยซ้ำแต่คิดไปเราเด็กน้อยขนาดนี้ใครจะให้ยืมเงินสามสี่แสนเนี่ยครับ
อืม ใช่เพราะเขาต้องสงสัยว่าจะเอาไปใช้คืนเขาได้ยังไง
ใช่ครับแล้วก็คือก็เลยคิดเล่นๆคิดเรื่อยๆเผื่อซื้อลอตเตอรี่บ้างอย่างเงี้ยแบบลองเสี่ยงดูแต่ผมเป็นคนซื้อแบบซื้อแล้วไม่เคยไม่เคยซื้อแล้วแบบเวลาซื้อก็จะไม่รู้ตัวเลขก็จะหลับตาแล้วก็หยิบมาแบบตอนนั้นแบบมันเป็นอะไรที่แบบเผื่อเฉยๆแบบเออเผื่อนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า จะเรียนจบวันไหนเงี้ยกว่าเราจะเรียนจบแม่จะเป็นยังไงหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มโดนยึดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้ก็โดนยึดเรื่อยๆยึดเรื่อยๆจากแม่ที่แบบเช่าบ้านเขาอยู่ก็ไม่ได้เช่าอยู่ก็ต้องมานอนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็แบบสงสารน้อง
นอนที่บ้านพักครูที่โรงเรียน
ใช่ใช่ครับแล้วก็สงสารน้องแบบเหมือนแบบน้องจากที่ได้เรียนโรงเรียนนี้ก็แบบไม่ไหวก็ต้องกลับมาเรียนโรงเรียนธรรมดาธรรมไม่โรงเรียนที่แบบธรรมดาใช่ครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเออถ้าแบบมันมีอะไรเปลี่ยนได้แต่ตอนนั้นคือแบบไม่คิดว่า
โรงเรียนเก่า อืมโรงเรียนธรรมดา
มันจะเปลี่ยนได้เร็วขนาดไหนแค่นั้นนะเคยคิดแบบว่าเออถ้าเราออกออกจากเรียนไปเลยแล้วก็ไป ลองไปเสี่ยง ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะเคยมีคนชักชวน
ไปต่างประเทศไปทำอะไร
ไปร้องเพลงเหมือนเขาชักชวนว่าลองไปสิงคโปร์ไหมอะไรเงี้ยแบบเพื่อนไปมาแล้วแบบเขาบอกว่าไปแบบแต่ว่าคือแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบไปอยู่อะไรแบบอึดอัดนะครับแบบเขาเลยถามเขาว่าแล้วไปอยู่ไงเขาบอกว่าก็อยู่ตรงมันต้องหลบหลบซ่อนๆนะมันแบบมันทำไม่ได้มันไม่ใช่บ้านเราครับ
ก็นั่นดิ พี่ไม่แนะนำนะเพราะว่าจริงๆแล้วไปสิงคโปร์เนี่ยถามว่าในเมืองนั้นดีดีดีมากมายผู้คนก็มีมีอะไรอ่ะมีค่าของชีพที่เขาก็ถาวรแล้วหมายถึงว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
หาคนจนยากในในสิงคโปร์อ่ะแล้วเราจะไปทำอะไรในเมื่อในเมื่อเขามีครบแล้วเนี่ยเขาสามารถจะได้อะไรถามว่าเขาต้องการนักร้องอย่างเราเหรอพี่ว่าเขาก็ต้องมีดีกว่านั้นนะหรือ import ได้ดีกว่านั้น
ใช่ครับแต่คือแบบตอนนั้นมันแบบมันจะคิดไปเรื่อยครับว่าเราจะทำอะไรได้อันนั้นมันเป็นแค่ความคิด
แล้วไม่กลัวถูกหลอกไปเหรอ
ไม่มันเป็นแค่ความคิดแต่ผมก็อยู่แล้วคือจะแบบ ก็เลยแบบไม่ไม่ชอบอะไรแบบนั้นคือไม่ชอบไปหลบหลบซ่อนๆแล้วก็คิดภาพบอกเลยว่า ไปอยู่ที่นู่นเราก็ต้องแบบไปนอนอัดกับใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราอยู่บ้านดีกว่าคือเราอยู่บ้านมันแบบคือตอนนั้นก็มันก็มีหลายๆอย่างคือแบบ
อืม
อยากจะ ทำไงดีมันจะพลิกมาเร็วๆกว่านั้นที่ที่แบบที่ไม่ใช่แบบรอเราเรียนจบกันนะทำงานตั้งตัวเก็บเงินกว่าจะได้สามสี่แสนห้าแสนโอ้โห ก็คงจะแย่ไปกว่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันแบบแม่อยู่แบบเดือนชนเดือนจริงๆเพราะว่าคือแทบจะไม่พอเงี้ยแล้วยืมไปเรื่อยๆยืมไปเรื่อยๆแล้วในการยืมไปเรื่อยๆคนที่ คนนั้นเขาให้ยืมใช่ไหมครับมันก็ต้องแบบโอ้โหยืมแล้วยืมไปแล้วแล้ว
ยืมแล้วเธอจะมายืมฉันซ้ำซ้อนอีกเหรอ
แล้ว แล้ว แล้วจะ
จะใช้คืนเมื่อไหร่
แล้วเมื่อไหร่จะใช้คืนได้อย่างเงี้ยครับแต่พอแบบ พอแบบเลยบอกว่าตอนที่เขาประกาศชื่อแบบตอนนั้นแบบผมรู้สึกแบบเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแบบมันเหมือนแบบไอ้สิ่งที่เราเคยคิดไกลๆสี่ห้าหกปีสิบปีเงี้ยครับมันย่นมาเหลือภายในเวลาไม่กี่ปีเงี้ยที่เราจะสามารถกลับมาได้คือคือแม่เรามีงานทำเป็นครูแต่ขอแค่เงินก้อนเดียวที่จะไป ให้แม่โปะตรงนู้นแล้วแม่ก็รับผิดชอบตัวเองได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าปุ๊บโปะตรงนั้นปุ๊บแม่ก็กู้ก้อนใหญ่ได้
เดี๋ยวนะเฮ้ย เสียงมาจากไหนอ่ะ
นะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อปิดแล้ว
เออ อ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวนะถาม แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วต้องไปยืนกับเขาไหม
ยืนครับ
แล้วยังไง
ก็ยืนสามคนตอนนั้นแบบคือในใจก็แบบถ้าอะไรจะเกิดก็เกิดเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเดินได้ในใจว่าโหเราตั้งใจทำมาแบบตอนทั้งอาทิตย์นี้ครับแต่พอถึงเวลาขึ้นจริงเราปล่อยให้ความตื่นเต้นกลืนเราแบบกินเราแบบมันน่าเจ็บใจแบบทำไมแค่นี้เราหยุดมันไม่ได้
เดี๋ยวทำไมถึงเจ็บใจ
เพราะว่าแบบ
เพราะคิดว่าการตัดสินของการไปยืนปากเขียวนั้นเกิดจากฝีมือการร้องแล้ว
ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าใช่มันหมายถึงไอ้ตรงนั้นไม่เกี่ยวแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าตกไปก็หมายถึงว่า ก็สมควรแล้วเนี่ย
อืม
ขนาดแค่นี้ยังทำไม่ได้แบบวันนั้นแบบ
อืม
พอแบบเลิกคอนเสิร์ตมาแบบมันจะซึมเลยครับมันเป็นวันที่แบบไม่ได้ไม่ได้อยากคุยกับเพื่อน
ชีวิตหดหู่
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่า คือ ทั้งทั้งที่รอดตายหมายถึงว่ารอดรอดจากการถูกออกมาแล้วแต่แบบมันรู้สึกว่า เออทำได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ยแบบมันเลยแบบ ก็บ่นตัวเองด่าตัวเองแต่ก็บอกตัวเองว่าเอาไม่เป็นไรเริ่มใหม่เงี้ยครับ
อืม
ก็เขียนในไดอารี่จะเขียนแบบเหมือนคุยกันมีคุยกับตัวเองเอาแบบวันไหนทำดีก็ชมเงี้ยวันไหนทำไม่ดีก็ด่าแต่ก็จะบอกให้สู้ตลอด
อืม อืม พี่จะบอกให้นะคนเราอ่ะบางทีอ่ะมันมีฝีมืออย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่พอบางทีมันต้องอยู่จังหวะและเวลาด้วยซึ่งพี่ถือว่าตอนเนี้ยแม็กอะได้จังหวะที่ดีเวลาที่ถูกต้อง
ครับ
เลยได้มาอยู่บ้านบ้าน Academy Fantasia เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือ แม็กได้กลายเป็นกึ่งบุคคลสาธารณะคือมีคนจำนวนหนึ่งที่ได้เห็นแม็กแล้วได้เห็นความสามารถของแม็กแล้วพร้อมที่จะเอาแม็กไปทำอะไรแม็กอย่าเสียโอกาสที่นี่
ครับ
ถ้าแม็กคิดว่าแม็กจะมาหา อาชีพที่สามารถจะทำให้คุณแม่ของแม็กสบายขึ้นแม็กต้องตั้งใจ
ครับ
แม็กเอาคำเอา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 ความคิดเนี่ย คิดตั้งให้เป็นสมาธิเมื่อเวลาซ้อมแล้วต้องร้องอะไรซ้ำอ่ะจะได้ไม่หัวเราะ
ครับ
คิดว่าทุกสิ่งที่เราทำอ่ะเพื่อแม่ของเรา เพื่อแม่ของเราให้แม่ของเราสบาย
ครับ
เราเป็นไงเราเป็นยังไงเราไม่รู้ละลูกผู้ชายแต่ยังไงก็ได้จะต้องช่วยแม่ของเราให้สบายก่อนซึ่ง
ครับ
พี่เห็นว่าดีมันเป็นความกตัญญูที่ก็น่ายกย่องแล้วก็ที่สำคัญก็คือ แม็กมีความตั้งใจที่จะทำให้คุณแม่ของแม็กเนี่ยหลุดจากหนี้สินทั้งหมดแต่พี่บอกเลยว่า ถึงแม้แม็กจะอยู่ติดหนึ่งในสามบางทีมันอาจจะไม่สามารถจะใช้หมดก็ได้
ครับ
เพราะว่าในเงื่อนไขของรายการมันมีเยอะแยะเวลาเราได้รางวัลเป็นเงินสดหรือเป็นอะไรเราก็ต้องเสียภาษี
ใช่คือผมไม่ได้คิดว่ารางวัลตรงนั้นหมายถึงว่า เราหรือเราได้ทำงานนะครับ
อ่า
คิดถึงตรงนั้น
แต่ก็อย่างที่บอกอีกอีกอีกงานมันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
ใช่ครับ
ไม่ได้เยอะมากพอที่แบบว่าในช่วงต้นจะจะ
ใช่ครับ
กอบโกยได้ขนาดนั้นอาจจะต้องอาศัยเวลาอีกอีกนิดนึงแต่ก็คิดว่าอยากให้แม็กตั้งใจแล้วก็นั่นเอ่ออะไรอ่ะ
นั่นแหละครับ
มีกำลังใจมากกว่านี้อย่าเสียกำลังใจ
ครับ
ถ้าจะต้องไปยืนปากเหวอีกเป็นอาทิตย์ที่สองแม็กรู้สึกยังไง
คืออาทิตย์ที่แล้วที่โดนไปคือแบบแล้วแบบไม่คิดว่าแม่จะมาเลยซ้ำเพราะว่า
แม่มาแม่มาดู
ทุกพี่พี่ทีมงานถามหมดเลยว่าผู้ปกครองใครมาบ้างผมบอกแม่ไม่ได้มาแล้วเพราะคือเคยคุยกันอยู่แล้วว่าแม่เขามาไม่ได้เพราะแม่ไม่มีรถแล้วก็
เออ
แล้วก็คือการจะมามันก็ต้องใช้เงินเหนื่อยจะนู่นนี่นั่นก็ก็บอกแม่ไม่ต้องมาหรอกงั้นก็ถ้าแบบรอดเออเอออยู่ได้ถึงอาทิตย์หลังๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆค่อยมาอะไรเงี้ยแต่วันนั้นแบบร้องๆอยู่แบบหันไปเจอแม่เงี้ยครับโอ้ยงงเลยแบบแล้วแบบแม่เห็นลูกแล้วแบบมันแบบมันพลาดด้วยยิ่งแบบโหแล้วแม่มานั่งดูทั้งทีเราแบบแม่มาเซอร์ไพรส์เราแบบเราทำไม่ดีแล้วก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับแม่ไม่มีโอกาสได้ขอโทษแม่เออแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบวันนั้นก็เลย
เออ เออ
fail fail แบบมันนอนแบบนอนด้วยความรู้สึกที่ว่า ได้เจอแม่ด้วยแต่ว่าไม่ได้คุยมันก็มันขัดกันเลยครับแล้วแล้วก็ทำให้แม่เห็นแบบแทนที่ครั้งแรกแม่มาดูลูกประทับใจแต่แบบเห็นข้อผิดพลาด
ไม่เป็นไรใหม่แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากให้ตั้งใจเพิ่มขึ้นแล้วมีสมาธิเพิ่มขึ้นที่พลาดเนี่ยเป็นเพราะสมาธิไม่ดีพอแวบไปเห็นเขาก็หลุดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ไม่มันมันเห็นหลังจากนั้นครับคือหลุดแต่มันหลุดจากการตื่นเต้นครับ
อืม
อยู่ๆมันก็ตื่นเต้นขึ้นมาทั้งที่คิดว่า
นี่ขนาดไม่ใช่ฮอลล์ใหญ่คนยังไม่เยอะยังตื่นเต้นขนาดนี้
ใช่ครับคือแบบ คือเคยคิดว่า คือเราเราไม่น่าจะตื่นเต้นหรือเราคิดอย่างนี้เพราะก็ทำงานกลางคืนเล่นดนตรีกลางคืนแต่แบบพอมันพอมันปุ๊บมันเสียปุ๊บมันแบบมันเป๋หมดเลยครับ
เจ๊งเลย
ลมหายใจมันรวนไปหมดเลยแล้วแบบพยายามจะเรียกกลับมาแต่ก็แต่ก็ดีพอเห็นแม่ปุ๊บก็เรียกกลับมาตอนสุดท้ายได้เพราะว่าเหมือนแบบเฮ้ยอายกว่านี้ไม่ได้ตอนนั้นในใจคิดจะจบเพลงหรือเปล่าอะไรเยอะแต่ก็เอ้ยไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วโดนคอมเมนต์ไปเยอะไหม
ก็เนี่ยครับเรื่องสมาธิเรื่องการตื่นเต้น
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกตอนนี้ลองไปพุทโธดูแล้วก็ลองถ้าคิดว่านอนไม่หลับหรือสมาธิไม่ลองอ่านหนังสือสวดมนต์อ่านคำแปลอ่านทุกสิ่งอย่างที่มีอยู่ในเล่มนั้นเผื่อว่าใจเราจะจดจ่อได้กับสมาธิมากขึ้น
ลง ครับ ครับ ครับ
นะก็อวยพรขอให้แบบว่าทีนี้อย่ามายืนปากเขียวเลยก็แล้วกัน
ครับ
แล้วขอสิ่งทุกอย่างได้เพื่อแม่อย่างเสร็จสมบูรณ์ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะได้ตำแหน่งที่ไหนมันก็มีรางวัลทั้งหมด
ครับ ครับ
ก็ขอให้เอารางวัลนั้นน่ะไปค้ำจุนไปช่วยเหลือคุณแม่ให้ให้สบายขึ้นโดยเร็ววันละกัน
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาไปตามหวยมา
โอ้ย
ขอให้โชคดี
แต่ตั้งใจ